สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพามาเปลี่ยนมือเปิดฝาท้ายข้างหลังนะครับ มันหักนะครับ ดูสภาพนะฮะ พอดึงแล้ว ไอ้ฝาท้ายไม่ค่อยออกนะครับ มันหักนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามัน มันอ้าข้างหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ มันหักครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการ เปลี่ยนนะครับ ออกมาก่อน นี่นะครับ พอดีผมได้ซื้อของใหม่มาแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของใหม่ ที่ซื้อมา มันเป็นพลาสติกนะครับ ถ้าจะให้แข็งแรงต้องใช้ แบบเหล็กนะครับ วิธีเปลี่ยนก็ไม่ยากครับ มี กุญแจตัวเดียว แต่ผมใช้ สว่านแบตนะครับ แล้วก็ มา นี่นะครับ คลายน็อต พวกกระบะไลเนอร์ออกนะครับ นี่ หกตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ใช้สว่านแบตนะครับ เพื่อความรวดเร็ว แล้วก็ยกออกได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามา คลายน็อตพวกนี้ออกนะครับ จะมีน็อตอยู่อีกหกตัวนะครับ ข้างในฝานะครับ นี่นะฮะ โอเค ลมมันแรงนะครับ อาจจะมีเสียงลมเข้า ในคลิปแรงนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เปิดฝานี้ออก เปิดฝาขึ้นมา แล้วก็มาดูนะครับ นี่นะครับ ตรงที่มันหักนะฮะเนี่ยฮะ ตรงนี้นะครับที่มันหัก เนี่ยครับ นี่นะครับ เวลาเปิดมันก็เลยออกข้างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันนะครับ ก็แค่เอาอันนี้ออกนะครับ สองตัวนี้ออกแล้วก็ขันน็อตตรงนี้ สองตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวลองไปทำกันนะครับ นี่นะครับ ก็ได้ออกมาแล้ว นี่ก็ซื้อ ของใหม่มานะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้เปลี่ยนของใหม่เข้าไปแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็มาใส่ ในหัวพลาสติกที่เขาให้มานะครับ จะค่อนข้างแน่นหน่อยนะครับ โอเคครับ เราก็ได้เปลี่ยนของใหม่เข้าไปแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวแค่เอาก้านนี้ใส่เข้าไปนะครับ แต่เพื่อนๆอย่าลืมใส่ ลูกยางตัวนี้เลยนะครับ จะใส่ยากสักหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปประกอบ คืน เหมือนเดิมนะครับ แบบเมื่อกี้นะฮะ อย่าลืมเทสก่อนนะครับ เทสก่อน อ่า เทสก่อนประกอบนะครับ นี่นะครับของผม โอเคนะครับ ตอนนี้ดึงออกเราก็ออกง่ายเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ได้เวลาประกอบ ประกอบย้อนศรเหมือนตอนที่ รื้อเลยนะครับ กะระยะให้ดีนะครับ แล้วก็ขันสกรูเข้าไปเหมือนเดิม ผมใช้สว่านไฟฟ้านะครับงานจะได้ออกมาไว โอเค เป็นอันเสร็จนะครับ เทสกันดู นี่นะครับ อันนี้ล็อก นี่นะครับ ออกอย่างง่ายได้นะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ครับ